เคลือบมาแบบโอ้โหขนมจีบทอดคลุกผงมาล่ากับชีสซื้อมาจาก Potato Corner ซื้อมาสามอย่างเลยทุกคนคืออยากกินหมดเลยอะ อืมเนื้อข้างในแน่นมาก ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเนื้อร่วนๆอืมหนึบหนึบแน่นแน่นๆเนี่ยชาลิ้นแล้วอะไวอยู่นะ คุณสะใจอะ ไปกันต่อ จัมโบ้หนังไก่หม่าล่าเคลือบมาแบบโอ้โห หนังไก่อร่อยมาก อืมกระแทกต่อมรับรส เปลี่ยนมากินไก่ป๊อปกันดีกว่า ซึ่งอะไรคะ หม่าล่าเหมือนกัน เอาไงอะ นุ่ม แต่ข้างนอกคือเคลือบผงฉ่ำ ไม่กล้ากินชิ้นนี้เลยอะ คือบอกเลยว่าหม่าล่าของ Potato Corner อะปราบเซียนมาก แม่งชามากอะ ผงคุกอันนึงอืม ลิ้นหายไปแล้ว ใครอยากลองกินไปซื้อที่ Potato Corner เลยทุกคน